สวัสดีครับ ผมเบนนะครับ ผมแอบชอบจูนมาสองปีแล้วครับ แล้วก็จูนเขาก็เป็นคนน่ารักครับ แถมเรียนเก่งด้วยครับ
แต่ดูรวมรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน ไม่ต้องมาเขินฉันพูดจริงๆ เธอมีเสน่ห์มากมายจะน่ารักไปไหน
เนี่ยโคตรน่ารักเลย
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อจูน อายุ สิบเจ็ด ปีค่ะ ฉันชอบในความสมบูรณ์แบบ ฉันเลยขอให้ AI ช่วยดูพระเลยค่ะ
เธอ ขอเบอร์หน่อยดิ
ฮะ แป๊บนึงนะ เราขอปฏิเสธนะ ไม่ได้สนใจในเชิงนั้นจริงๆ ขอให้เข้าใจค่ะ
อะไรวะ
เพื่อนสนิทเหรอ ก็มีอยู่คนนึงนะคะ เนี่ย เบนซ์เพื่อนสนิทเราเอง เราสองคนตัวติดกันตลอดเวลาเลย
แต่ว่าช่วงนี้เขาดูแปลกๆไปอ่ะพี่
จูน กินละ
จากข้อมูลโภชนาการพบว่า ข้าวมันไก่ร้านป้าแต๋วมีปริมาณแคลอรี่ที่เหมาะสม แต่มีความเสี่ยงด้านสุขอนามัย สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่อย่างไรก็ตาม ฉันตัดสินใจบริโภคมันเพื่อความอิ่มท้องค่ะ
แค่ตอบว่ากินข้าวมันไก่ มันยากตรงไหนวะ
ไอ้ต้นมันทิ้งกูไปมีกิ๊กอ่ะ ขอแสดงความเสียใจด้วย ในฐานะโมเดลภาษา ฉันไม่สามารถเข้าใจความรู้สึกของคุณได้ แต่จะขอแนะนำให้คุณดื่มน้ำเยอะๆ และพักผ่อนให้เพียงพอ มึงเป็นคอลเซ็นเตอร์เหรอไอ้จูน
ผมว่าผมต้องบอกเขาแล้ว
นั้นเรามามีอะไรเหรอเบน
เราว่าเราอึดอัดว่ะ เราก็ชอบจูนนะ แต่ว่าเราไม่ชอบเวอร์ชันที่แบบจูนต้องพิมพ์ ChatGPT เพื่อมาตอบคำกับเบนซ์น่ะ
แป๊บแป๊บนะเบนจูนขอ ขอเวลาประเมินคำตอบที่เหมาะสมก่อน
ไม่ต้องเลยจูน ไม่ต้องแบบประมวลผลไม่ต้องอะไรทั้งนั้นเลยอ่ะ เราอยากให้จูนพูดในสิ่งที่คิดออกมา แบบไม่ผ่าน AI เลยได้ไหม
แล้วต้องพูดว่าอะไรอ่ะ บอกตามความรู้สึกงั้นเหรอ AI ฉันควรพูดว่ายังไงดี
ความรู้สึกแบบนี้ ไม่มีประโยคไหนแทนใจคุณได้ดีเท่าคำที่ออกมาจากหัวใจคุณจริงๆนะครับ ลองบอกตามความรู้สึกของคุณเลยครับ
แกน่ารักนะเว้ย นี่แหละ เวอร์ชันที่ดีที่สุดของฉัน AI เข้ามาช่วยฉันในด้านการเรียน ด้านการใช้ชีวิต แต่สิ่งหนึ่งที่ฉันไม่เคยคำนึงถึงเลยก็คือ มันไม่สามารถมาทดแทนตัวเราเองได้ ถึงแม้มันจะเป็น AI เวอร์ชันที่ดีที่สุดแค่ไหนก็ตาม ขอบใจนะเบนซ์ที่ยังเตือนสติ